ตอนนี้นะคะกำลังจะป่งแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่ออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันเนาะว่าแม่ไก่ออกลูกกี่ตัวนะคะ ไหนดูก่อนแม่ดูก่อน ออกกี่ตัว เดี๋ยวจะป่งไปเลยเนาะได้สี่ตัวนะคะ ไหนดูก่อนแล้วก็เหลือไข่อีกหนึ่งฟองเนาะนี่ได้สี่ตัวเลยค่ะ แล้วก็มีไข่ใบนี้กำลังจะออกนะคะ อันนี้ใกล้จะออกแล้วค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะรอประมาณสักตอนเย็นนะคะ เพราะว่ายังมีไข่อีกอันหนึ่งยังไม่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ออกครบหมดเลยเนาะไหนดูก่อนไหนขอชมลูกไก่ก่อนเนาะไหนขอแม่ขอดูลูกไก่ก่อนเนี่ยค่ะนี่ค่ะ จังหวะเขามาฟักในนี้นะคะ ไม่รู้จะว่ายังไงค่ะ อันนี้ตัวที่หนึ่งไหนแม่ขอดูก่อนอย่าจิกแม่ ไหนแม่ขอดูตัวอื่นๆได้ไหมไหนว้ายแต่ละเดี๋ยวให้อีกตัวออกก่อนนะคะเดี๋ยวอย่าไปจิกแม่อย่าไปจิกแม่เอาไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วให้ฟักอีกตัวออกเลยเนาะจ้ะจ้ะเอาไข่ใบนี้ไปฟักก่อนโอเคโอเคนะโอเคเนาะอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราจะให้แม่ไก่ลูกไก่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้แม่ไก่ฟักต่อให้ครบก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยปรุงเนาะอุ้ยอย่าจิกแม่ <laughs> เขายังออกไม่ครบเลยค่ะยังอีกฟองถ้าอีกฟองก็จะเป็น5ตัวนะคะนี่ค่ะดูแล้วเขาจะห่วงลูกนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำร้ายหรอกแค่จะมาป่งตัวเองให้ไปอยู่ในกรงแล้วจะให้กินข้าวกินน้ำอย่างนั้นก็ฟักไปก่อนเนาะฟักไปก่อน อย่างนั้นเดี๋ยวรอตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปใส่กรงเลยนะคะเขาจะฟักไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนอยู่ตรงปัจจุบันของเขาเนาะถ้าเอาไปกรงเดี๋ยวแม่ไก่อื่นก็จะมากวนเขาอีกนะคะตอนแรกกะว่าจะเอาไปใส่กรงเลยเพื่อให้เขาได้กินข้าวกินน้ำเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนเย็นเขารอได้เนาะเพราะว่าเขาเปรียบเหมือนคนอยู่เดือนนะคะไปก่อนไปก่อนแม่ไก่